ก็จะยกนะคะยกขึ้นแล้วมาวางสังเกตหินทุกอันก็จะมีรูบุทุก
ไม่มีการก่ออะไรยังวางไว้เฉยๆวางไว้จนเป็น
แต่ก่อนคณะเดินทางนี้ได้นะคะแต่ว่ามันพังลงมาเขาจัด ให้มีเป็นไม้ เป็นบันไดไม้
อ้าวเขาว่าอย่างนี้พี่เหรอ
เขาจะเขียนบอกว่าห้าม
เดียวก็
เดียวก็เอา
ไม่เยอะ
ไหนขวดไหน
เรียบร้อยแต่ละคน
แต่ละคน
เปลี่ยนกินน้ำหนูไหม
เดี๋ยวหนูแคะให้ไหมคะ
อ๋ออย่าไปทำให้เขาวุ่นวาย
หนูหนูแคะเป็นค่ะอาจารย์
พี่เพชรท้ายหนามโมเทลนี่นะ
น้องคอจะคอมามากแก้มึงลงไปไหนบอก
ให้ให้แม่
เดี๋ยวพวกเราขนมมา ดีนะคุณเด้อ
ให้มันที่สุด
ให้แบบนี้สันบอก
เอ้าให้มันไม่ได้หวานแบบนี้
ให้ได้บุญน้ำกันหลาย
ใจมากมากคุณมาก
ใส่น้ำตาล
เรียนน้ำตาล เรียนน้ำตาล
มาจากไหนคะเนี่ย
กรุงเทพครับ
ๆกรุงเทพค่ะโรงเรียน
อ๋อเมืองสิงห์
น้ำไหมคะ
แถวพญาไทใช่ไหม
เหลือขวดเดียวค่ะ
แถวพญาไทใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อรู้จักครับ
รู้จักค่ะรู้จักอยู่แถวศรีอยุธยาแถวนั้นน่ะเมื่อก่อนเรียนอยู่หอการค้าผ่านทุกวันอำนวยสิน
ครับ
สมัยนั้น
เข้าใจว่าพี่เขาเข้าใจว่าเราเป็นลาว เขาถามว่ารู้จัก
นึกว่าอยู่จังหวัดอื่น
อ๋อ
กรุงเทพ พานักเรียนมาเที่ยวเหรอคะ
ไม่ครับ
มากันเองเอาเอาหน่อย
แกนซ้ำ
โอ้มีนี่ด้วย
ใจเด้อ หนึ่ง สอง
พี่ตอนยินดีในบุญบุญขำบุญสู้ โอ้คือบางที
ดีมาก